สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
มากกว่าศิษย์อาจารย์หรือว่า ท่านพี่เหตุใดท่านถึงมีสีหน้าเช่นนั้นหรือว่าท่านก็ชอบคุณจวิน เออเออ เอาเอาละไม่พูดเรื่องนี้แล้วเจ้ากลับสำนักกุ้ยหยวนไปเถอะ งานประลองห้าสำนักข้าจะไปดูด้วยเจ้าต้องตั้งใจให้มากๆเลย ท่านพี่พวกเราเป็นพี่น้องกันยังไงท่านก็ปล่อยวางเสียเถอะนะ ใส่หัวไป ฟิว ฟิว ยุนเฉียวยุนจงจินถือว่าพวกเจ้ายังรู้ตัว เช่นนั้นข้าก็ไม่จำเป็นต้องลงมือกำจัดพวกเจ้า เป็นอะไรไป เปล่า เอ๊ะ เสี่ยวจิวเอ๋อมีหนูสองสามตัวสะกดรอยตามเรา ข้ารู้แล้ว ด้านหน้ามีตอกเล็กๆพวกเราไปจับพวกมันที่นั่นดีกว่า ได้ จะวิจิวเข้าไปในตอกเล็กๆนั่นแล้ว อ๋อสิทธิ์พี่พวกเราตกเรียมหน่อยหรือเปล่า จะไปกลัวอะไรพวกมันมีกันแค่สองคนพวกเราเป็นศิษย์สำนักกระบี่ที่สามารถสู้ได้ถึงหนึ่งต่อสาม จะสั่งสอนชีวิตจิ๋วมันก็เป็นแค่เรื่องง่ายๆลุย รีบตามไปอย่าให้นางหนีไปนะ ศิษย์พี่ปู่ถูพวกเราสั่งสอนให้นางสำนึก แก่แก่แต่ศิษย์น้องอยู่เสวีย โอ้ที่แท้ก็เพื่อนจวินยุนเสีย อะไรกัน เจ้าจงใจรอพวกข้าที่ดีกันเลย ใช่แล้ว เสี่ยวอูจัดการ เงี้ยวเงี้ยว <laughs> ดีเลย เจ้าคิดว่าแค่พวกเจ้ากับแมวตัวหนึ่งจะชนะพวกข้าได้กันเลยน่ากำสิดี <laughs> โอ้โอ้ ลูกตาแทบกันหลุด ทุบ เออเออเออเอาว้าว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  ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ้าวโอ้ยช่วยด้วย อ่อนหัด เมียว ใส่หัวไปซะกลับไปบอกจูนยุนเสียว่าครั้งหน้าให้นางมาเจอเองจะดีกว่านะ ข้าไม่ได้ตบหน้านางมาพักหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าหน้านางตอนนี้ฉันหนาขึ้นหรือว่าบางลงกันแน่